ครูต้องการให้ทุกคนฝึกที่จิตค่ะ เราอะรวยไม่ได้หรอกถ้าจิตเราไม่รวยฟังนะคะทุกคน มาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นหนี้30 ล้านตอนนี้มีธุรกิจอย่างที่บอกค่ะจับยอดขายเกินพันล้านไปแล้วทุกคนคะมาจากจิตที่บริสุทธิ์จริงๆมาจากการฝึกจริงๆนะคะไม่ได้มาจากเกิดมาแล้วดีเลยเกิดมาแล้วสวยเลยเกิดมาแล้วเก่งเลยไม่ใช่ค่ะนะคะ ครูจะเล่าเรื่องจิตให้ฟัง ถ้าจิตมันรวยได้ทุกคนเรารวยได้ แต่ถ้าจิตรวยไม่ได้ จิตจนตลอดจิตรู้สึกแต่ว่าจนจิตรู้สึกแต่ว่าเป็นไปไม่ได้จิตรู้สึกอย่างเดียวว่ามันไม่จริงหรอกโกหกละมันไม่จริงมันนู่นมันของปลอม จิตเราจะปลอม จิตเราจะไปจับแต่ของปลอมของไม่จริงทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยง เชื่อครูเหอะอย่าเสี่ยงนะคะอย่าเอาชีวิตทั้งชีวิตไปเสี่ยงกับของปลอม ทำจริงทุกคนไม่มีเงินทำบุญด้วยจิตอย่างจริงจัง ไม่ต้องไปเบ๊ปากใครไม่ต้องไปนินทาใครไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะทำล้านหนึ่งใครจะทำแสนหนึ่งใครจะทำหมื่นหนึ่งแต่กูมี3 บาท อย่าสนใจค่ะ จิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธานจิตคือมหาเศรษฐี3 บาทของคุณจะทำให้คุณมี30 ล้านค่ะ นะคะจิต จงให้จิตเป็นมหาเศรษฐีเดี๋ยวนี้เลยนะคะจงให้จิตมั่งคั่งทำอะไรให้จิตรวยทำอะไรให้จิตมั่งคั่งแล้วจิตคุณนั่นแหละจะดูดความรวยความมั่งคั่งมาให้คุณได้ทำได้มากกว่าคนที่เขาทำเป็นล้านนะคะ